ใช่ไหมแล้วแต่ เคหนึ่งสองสาม
แป๊บนึง
อะไรเนี่ย
โอเค สวัสดีครับ ชื่อพีภาสุวุฒิตันศรีสกุลนะครับ ตอนม.ต้นเรียนที่อัสสัมชัญบางรักครับ ส่วนม.ปลายเรียนที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา สายศิลป์คำนวณครับ คณะที่อยากเข้าคือเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์ครับมหาวิทยาลัย ก็ เลขยากก็คือไม่เคยผ่านเลยครับ ส่วน เลขง่ายก็ผ่าน2ครั้งครับGPA ได้ 2.76 ครับ คือตอนแรกก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าอ่อนเลขมากๆ คือก็เพิ่งมาเตรียมตัวตอนประมาณม.6 ครับ เปิดเทอม แล้วที่โรงเรียนก็กิจกรรมเยอะมากๆ พี่หนึ่งก็คอยกระตุ้นให้ขยันตลอดเวลา เพราะว่าคณะที่อยากเข้า ถ้าจะเอาชัวร์ๆจริงๆก็ต้องได้ประมาณ120ขึ้นไปครับ ส่วน เรื่องเนื้อหาก็เรียนไม่ได้จบ15บทครับ พี่หนึ่งก็บอกว่าให้เอาชัวร์ๆไว้ก่อนครับ เรื่องที่ชัวร์ๆอย่างตรีโกณลำดับอนุกรมนี้ก็ทิ้งไปทั้งหมดเลยครับ เรียนไม่ทัน ส่วน แคล ตอนที่เรียนก็เหลือ5วันสุดท้าย พี่หนึ่งก็เลยบอกว่าให้เอาแค่ ความต่อเนื่องของฟังก์ชัน ก็พอแล้วครับ ได้140ครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องสอบในรอบมีนาคมนะครับ ก็อยากให้ ตั้งใจอ่านหนังสือครับ แล้วก็เอาเฉพาะเรื่องที่ชัวร์ๆก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเอาทุกบท ส่วนตอนนี้ก็เหลือเวลาน้อยมากแล้ว ก็ฝึกทำโจทย์เยอะๆครับ ส่วนน้องๆที่ เตรียมตัวจะสอบแกดแพดก็ให้เตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆอย่ามาลนเหมือนพี่ครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ต้องสอบรอบมีนาคมนะครับ ก็ได้บทไหนก็เอาบทนั้นให้ชัวร์ๆไม่จำเป็นต้องเอาทุกบทก็ได้ครับ แล้วก็